กายกับใจ แค่นี้แหละที่เราต้องรู้เท่าทัน จะทุกข์ ก็เพราะกายกับใจ จะสุข เพราะกายกับใจ ทุกสิ่งทุกอย่างจะรู้ได้ ก็คือกายกับใจ อย่างสุดว่าคน เขาไม่ชอบเราสมมตินะ เขาไม่ชอบเรา ก็แปลว่าอะไรเขาไม่ชอบอะไร เขาไม่ได้ดูเขาไม่รู้จักตัวเรา เขาไม่รู้จักจิตใจของเราเขาจะรู้ได้ยังไง สิ่งที่เขารู้ก็คือ ขันธ์ห้าของตัวเองกายกับใจตัวเอง เขาเห็นเรา เขาได้ยิน เราพูด หรือได้ยินคนอื่น พูดถึงเรา อันนี้คือข้อมูลของเขา สิ่งที่เขาเห็น สิ่งที่เขาได้ยิน ไม่แน่เขาอาจจะได้กลิ่นเราบ้างแต่ก็คงน้อยนะ นอกจากว่าใส่ น้ำหอมเยอะแยะไป หรือว่าไม่อาบน้ำ เราจึงจะได้กลิ่น แต่ส่วนมาก เป็นเรื่อง สิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาได้ยิน แล้วเขาปรุงแต่ง ก็กลายมีสัญญาเกี่ยวกับเราอยู่ในสมองเขา มีความคิดคือสังขาร อยู่ในสมองเขา สิ่งที่เขารู้ก็คือกายกับใจของเขาเอง ก็ว่าเขารู้เราก็หมายถึงว่าเขามีความคิดเกี่ยวกับเราในสมองเขา มีสัญญาเกี่ยวกับ เราอยู่ในสมองเขามีความทรงจำเกี่ยวกับเราอยู่ในสมองเขา รวมเขาแล้วเขาเรียกว่าตัวเรา เราก็รู้คนอื่นก็เหมือนกัน เราก็รู้แต่สิ่งที่เขา ที่ปรากฏที่ตาที่หูของเรา เราจะรู้อะไรได้ก็รู้แต่ตัวเอง รู้แต่กายรู้แต่ใจตัวเอง จะทุกข์ก็อยู่ที่กายกับใจ จะสุขก็อยู่ที่กายกับใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ควรจะศึกษา ที่จะเข้าใจอย่างท่องแท้ก็คือกายกับใจของตน เราเจริญสติ กับลมหายใจ ลมหายใจคืออะไรลมหายใจคือกาย อยู่ในรูปขันธ์ เนี่ยเรารู้กาย คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก ก็มีสติรู้กาย แต่ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่หายใจเข้าหายใจออก ก็ต้องมีความรู้สึก เรียกว่าเวทนา เวทนามีสุขมีทุกข์ มีไม่สุขไม่ทุกข์ เนี่ยเฉย บางคนอาจจะปฏิเสธว่าไม่ใช่ว่ามีเวทนาตลอดนะ บางเวลาบางช่วงไม่มี นั่นแหละไอ้ที่ว่าไม่มีนั่นก็คืออทุกขมสุขเวทนา ตัวกลาง ได้รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกต้องรู้เท่าทัน เวทนา ชีวิตเราต้องมีเวทนา ทุกขณะจิตต้องมีเวทนา พระอรหันต์ก็มีเวทนาเพราะเป็น เรื่องของขันธ์ห้า เป็นส่วนประกอบของชีวิตของมนุษย์ทุกคน หลังๆนี้ผู้แปล ปาลี เป็นภาษาอังกฤษ ก็นิยม แปลเวทนาว่า tone T-O-N-E ไม่ได้แปลว่า feeling เพราะ feeling เป็นคำที่ค่อนข้างกำกวม เป็นโทน ของปัจจุบัน ปัจจุบันขณะเนี่ยมีโทน มีสามโทน โทนสุข โทนทุกข์ โทนไม่ทุกข์ไม่สุข สังเกต เวทนา ระหว่างการภาวนา เป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นี่เราก็รู้ พื้นของจิต พื้นของจิตว่าหนักว่าเบา ว่า สบายไม่สบาย แข็ง อ่อน มันก็มีลักษณะของมัน เหมือนเราจะวาดรูป พื้นที่เราวาด นี่ก็เหมือนกับตัวจิต นั่นตัวรู้อยู่ในตัวรู้เดี๋ยวมัน รู้สึกคล่องแคล่วไหมรู้สึกหนักหน่วงไหม รู้สึกสบายรู้สึกไม่สบายให้ดูอาการของตัวรู้อยู่ในปัจจุบัน เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน สติปัฏฐานสามข้อนี้มีหน้าที่รับรู้รับทราบ อย่างเดียว แต่สติปัฏฐาน ข้อที่สี่ธรรมานุ สติปัฏฐาน ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยคือสิ่งที่เกิดดับอยู่กับจิต ซึ่งเราแบ่งออกเป็น ฝ่ายกุศล กับฝ่ายอกุศล ถ้าเป็นฝ่ายอกุศล ฝ่ายที่เป็นอุปสรรคต่อการภาวนา ก็อยู่ในหมวดของนิวรณ์ การรู้นิวรณ์ ก็คือการเจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถ้านิวรณ์เริ่ม ลดน้อยลงอ่อนลง พวกโพชฌงค์ เพิ่งปรากฏ สติ โพชฌงค์ ธรรมวิจยะโพชฌงค์ วิริยะโพชฌงค์ปิติ โพชฌงค์เป็นต้น นี่การรับรู้รับทราบ ว่ามี สิ่งเหล่านี้หรือไม่มีสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นเรื่องของสติปัฏฐาน แต่ข้อพิเศษของข้อที่สี่ก็คือไม่ใช่แค่รับรู้รับทราบว่ามีหรือไม่มี แต่ต้องมีการฝึก ในการป้องกัน ไม่ให้มีนิวรณ์ รู้จัก ละนิวรณ์ คือไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการณ์ ในข้อที่สี่นี้ ยังจะต้องมีความเพียรเข้าไป ป้องกัน อกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นได้ ละ อกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ปลูกฝังโพชฌงค์ที่ยังไม่มี และพัฒนาโพชฌงค์ที่ปรากฏแล้ว ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นในการภาวนาและดูลมหายใจ เราก็รับรู้ต่อลม ว่ายาวว่าสั้น หยาบละเอียดเป็นต้น ไม่ลืม อันนั้นก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในระหว่างการฝึกอานาปานสติ โทนของปัจจุบันขณะ สุขทุกข์เฉยๆเราต้องรับรู้รู้เท่าทัน เดี๋ยวเป็นเวทนา นุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้อาการของจิตว่าหนักว่าเบาว่าสบายไม่สบาย มีกำลัง ไม่มีกำลัง หดหู่เบิกบาน นั่นก็รู้เท่าทันก็เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน รู้ว่านิวรณ์มีหรือไม่มีหรือว่าโพชฌงค์ กุศลธรรมต่างๆมีหรือไม่มี พร้อมกับการฝึก ป้องกันไม่ให้อกุศลธรรมเกิด ศึกษาในการที่จะดับจะระงับ อกุศลธรรม ไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไป ฝึกในการปลูกฝังกุศลธรรมโดยเฉพาะ โพชฌงค์ ฝึกพัฒนาให้ที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่คือการเจริญสติ ระหว่างการดูลมหายใจ